สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะ หลวงพ่อโสธร โดยเฉพาะรุ่น แปดสิบ ปีกรมตำรวจนะครับ นี่วันนี้ก็เอามาเสิร์ฟให้พี่ๆอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูพระรุ่นนี้เป็นนะครับ แล้วเป็น เอฟ ซี ผมติดตามมีหนังสือนะครับนะฮะวันนี้ก็จะแนะนำนะครับวิธีการดูแล้วก็การพิจารณานะครับพระเนื้ออื่นๆเพิ่มเติมให้นะครับ เท่าที่ผมพอจะนะครับ นึกออกนะครับนะครับ ก็นะฮะมี เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งนะฮะสั่งหนังสือผมไปนะครับ แล้วก็ถามผมนะครับว่านะครับคุณมาร์คเห็นคุณมาร์คลงว่าในหนังสือเนี่ยนะครับกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ ถ้ามีเนื้อนะครับเกินไหนผมกางหนังสือก่อนนะกางหนังสือก่อนหนังสือไปนะโอเคนะครับ มีเนื้อเกินนะครับ เยอะเกินไปเนี่ยต้องระวังผมบอกอย่างนี้นะฮะรุ่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอกางนิดนึงนะครับ ขอกางนิดนึงนะฮะขอกางตำราผมนิดนึงนะฮะเอออยู่ไหนวะเดี๋ยวนะครับ เนื้อเงินเนื้อเงินเออผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวผมขอดูนะครับนิดนึงโอเคนะครับ ด้านหลังนี่นะ ผมลงไว้ในหนังสือนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ผมลงไว้นะ เดี๋ยวอยู่ไหนเอ่ยนี่นะครับ ด้านหน้าและด้านหลัง เอ้ย ด้านหน้าและหลังของฐานจะมีความเรียบ ไม่มีเนื้อเกินให้เห็นนะครับ แต่ถ้ามีเนื้อเกินเยอะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นของเลียนแบบ คืออย่างนี้นะครับ ผมอธิบายอย่างนี้นะสำหรับรุ่นกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ เนื้อเกินนะครับ ของรุ่นนี้เท่าที่ผ่านตาเท่าที่เห็นนะครับ จะมีเนื้อเกินบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เป็นลักษณะเนื้อเกินแบบแปลกๆ เป็นกลมๆ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนื้อเกินเนี่ยไม่ได้เป็นสาระสำคัญมากนะครับ หลักๆรุ่นนี้ต้องดูโดยรวมเป็นองค์ประกอบนะครับ อย่างที่ผมบอกเสมอ ถ้าพระดูแปลกๆเกินไปนะครับ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นผมอธิบายในทองคำก็ได้นะครับ หลักการจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือนะ ถ้านะครับ ถ้านะครับ องค์นั้นเนี่ย เอาง่ายๆนะครับ มีการตอกเลขนะครับ ตอกเลขเนี่ย อันนี้จะชัดไหม นี่นี่ นะครับมีการตอกเลขที่แปลกๆฟอนต์แปลกๆนะครับการตอกนะครับจิกเนื้อแบบแปลกๆนะครับเส้นเนี่ยเส้นแบ่งกึ่งกลางเนี่ยนะครับมีความแปลกๆนะครับตัวนั้นก็สามารถบอกได้ว่าเป็นเก๊หรือแท้ได้แล้วนะครับนะเพราะเพราะอย่าลืมนะว่าแผ่นนี้นะครับเขาจะปั๊มมาเป็นมาตรฐานนะฮะแล้วเขาถึงเอามาแปะนะครับตรงบริเวณด้านใต้ฐานเนี่ยนะครับนะครับเข้าใจว่าจะจะมีการเชื่อมนะฮะให้ติดกันนะครับอาจจะใช้น้ำยาอะไรซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคนิคของช่างที่เขาทำเกี่ยวกับเครื่องเงินเครื่องทองนะฮะที่จะติดแผ่นนี้ลงไปนะครับเนี่ยแผ่นนี้เขาจะปั๊มมาเยอะมากนะครับนะครับแล้วก็ค่อยเอามาติดนะฮะแยกเป็นสองชิ้นนะครับเอามาติดนะครับการต่อโค้ดการดูฟอนต์เนี่ยนะครับจุดแบบนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าจุดสำคัญอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดจ่ายตังเลยก็ได้นะครับตัวเนื้อเกินเนี่ยบางองค์มีนะครับบางองค์ไม่มี นะครับนี่ นะครับ นี่ นะครับเป็นการพิจารณาดูพระนะครับในหลากหลายนี่อย่างเช่นองค์นี้เห็นไหมพี่ๆก็จะดูนะครับนี่เห็นไหมนะครับอาจจะมีนะครับเนื้อเกินเนี่ยเห็นไหมถ้าตรงซอกเนี่ยถ้าพี่ๆดูเนี่ยตรงซอกเนี่ยถ้าพี่ๆมองว่านะครับไม่แท้นะครับแล้วบอกว่าองค์พระเนี่ยถ้าไม่ไม่แท้เนี่ยต้องมีเอ่อไม่แท้คือจะมีเนื้อเกินแบบนี้นะครับเป็นพระแท้นะครับมีเนื้อเกินนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ นะครับเนื้อเกินเนี่ยไม่ได้เป็นสาระสำคัญนะฮะที่เอามาพิจารณาพระนะครับหลักๆเนี่ยจะต้องเป็นองค์ประกอบพระโดยรวมนะครับ นะครับถ้าเนื้อทองคำเนี่ยก็คือชั่งน้ำหนักแล้วก็การต่อโค้ด นะครับของปลอมเนี่ย ทำเนื้อเป๊ะเลยนะครับน้ำหนักอาจจะไม่ได้โค้ดก็อาจจะไม่ได้นะครับก็ต้องระวังนะครับหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่โค้ดนะครับนี่ สำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำว่าถ้าเกิดนะครับไปเช่าหานะไม่เคยผ่านมือไม่เคยเช่าแม้แต่องค์เดียวนะครับเช่ากับเซียนพระ หรือ นะครับ พ่อค้าที่มีชื่อมีเครดิต นะครับแล้วย้ำบอกเขาเสมอเลยนะว่ารับประกันแท้ใช่ไหม นะครับ นะครับอาจจะให้ออกใบ นะครับรับประกัน ให้ นะครับ นะครับแต่ก็จะมีบางท่านนะครับถ้าเขาเป็นเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยให้เขาออกใบรับประกันบางทีเขาอาจจะไม่ออกนะครับนี่ นะครับ เนี่ยผมให้ดูนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่ เนื้อทองคำ นะครับแท้ดูง่าย นะครับ นี่ ต้องบอกก่อนว่าพระผมส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นพระที่ได้กับ นะครับ คนที่ อาจจะเช่าสมัยนั้นนะครับหรืออาจจะซื้อเก็บมาก่อนหน้านั้นนะครับส่วนใหญ่พระผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้เช่ากับพี่ๆเพื่อนๆนะครับในวงการเท่าไหร่ นะครับนี่ นะครับต้องบอกอย่างนั้นนะไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบขี้หน้าเขาหรือไม่ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าผมเช่าพระในสไตล์แบบนี้เนี่ยมานานมากแล้วนะต้องบอกอย่างนี้นะครับทำมานานมากแล้วนะฮะ นี่ นะครับนี่ นะครับ เนี่ยแบบนี้องค์นี้เป็นเนื้อทองคำนะครับพิมพ์ใหญ่น้ำหนักจะ ยี่สิบสองจุดแปด กรัมนะครับหน้าตาพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กเนี่ยถ้าเคยผ่านมือผ่านตามานะครับเคยเช่ามานะครับก็จะพอรู้ว่านะครับหน้าแบบไหนคือพิมพ์เล็กหน้าแบบไหนคือพิมพ์ใหญ่นะครับน่าจะไม่เหมือนกัน นะครับนี่ นะครับให้ดู นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองคำพิมพ์ใหญ่ขัดเงา นะครับเรียกเรียกได้ว่าถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยคือนิยมที่สุดแล้วสำหรับเนื้อขัดเงานะครับ นะครับแบบนี้ นะครับวิธีการดูผมบอกเสมอขัดเงาก็คือบริเวณสังกติตรงนี้เห็นไหมจะมีการขัดเงานะช่างจะใช้เครื่องมือนะครับขัดเงานี่นี่บริเวณนี้นะครับถ้าเป็นพ่นทรายก็จะเนื้อหยาบนะครับอันนี้เขาจะเรียกว่าทรายนวลก็ได้นะครับ นี่นะครับ นะฮะแล้วกรมตำรวจรุ่นนี้เนี่ยเขามีแยกเลยนะแบบที่หนึ่งคืออะไรนะฮะแบบที่สองคืออะไรเขาจะแยกชัดเจนนะฮะมาตรฐานดังนั้นรุ่นนี้เนี่ยมาตรฐานสูงมากนะครับเป็นหนึ่งในรุ่นที่วงการยอมรับ นะครับนะครับแล้วนิยมเช่าหาเล่นง่ายนะครับสภาพคล่องสูงมีความต้องการในตลาดมากนะครับนะฮะถ้าคุณซื้อแท้ๆมาเนี่ยคุณสามารถปล่อยต่อได้เลยนะครับราคานะครับก็อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงนะฮะต้องไปคุยกันนะครับว่าจะนะครับเขาเรียกว่าบางทีนะครับราคาเนี่ยก็เกิดอยู่ที่ความพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับ นะครับนะครับบางทีพระบางองค์นะครับให้ราคาสูงเจ้าของก็อาจจะไม่ขายนะครับเพราะว่าผมต้องบอกก่อนว่านะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับกรมตำรวจแปดสิบปีเนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งนะที่ผ่านประสบการณ์ผมเนี่ยแล้วผมรู้เลยว่า นะครับเวลาบางท่านนะครับ เช่าพระ นะครับบางทีอาจจะมองว่าองค์นั้นๆแพงนะแต่สำหรับบางคนที่เขาเช่ารุ่นนี้ไปจริงๆแล้วเขาบูชาจริงๆนะครับ นะครับมาบอกผมมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยเยอะมากนะว่าเฮ้ยได้งานตรงนู้นนะครับได้เงินก้อนตรงนู้นนะครับซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ยนะฮะจะค่อนข้างเรียกได้ว่าส่วนใหญ่เลยนะครับจะเรียกว่าส่วนใหญ่เลยนะครับนี่แต่ถ้าใครจะเล่นรุ่นนี้หรือพระเกจิคณาจารย์อื่นๆนะผมนะครับต้องบอกว่า นะครับไม่แนะนำนะฮะให้นำเงินนะครับที่พี่ๆอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับแล้วมาเช่าพระนะครับผมไม่แนะนำนะครับนะครับเช่าพระนะครับควรจะเป็นเงินเย็นนะครับเงินเย็นนะฮะ นะครับเพราะพี่ๆเอาเงินร้อนมามาเช่าพระนะฮะท่านก็อาจจะร้อนด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องระวัง นะครับนะฮะ นี่นะครับ แล้วรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่านะครับ คนที่บูชาคนที่ศรัทธาเนี่ยถูกหวยนะครับ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยหลายคนแล้วนะครับนะครับ ที่ผมรู้จักเนี่ยเยอะมากนะครับ นะฮะเยอะมากจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยนะครับ พี่ๆเดินไปนะฮะ นะครับสภ.นะครับ มีพระรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขาจะทักพี่เลยนะฮะว่าเฮ้ยได้มาจากไหนมา เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นความภูมิใจของเอ่อเขาเรียกได้ว่าอ่ากรมตำรวจนะครับณสมัยนั้นเลย แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ ต้องเรียกว่าทุกคนจะต้องรู้จักนะครับ ถ้าชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องพระบูชานะครับ รุ่นนี้จะเป็นเรียกได้ว่ารุ่นยอดนิยมมากๆนะครับ นะครับ ครั้งหนึ่งผมก็เคยนะครับได้นะครับสัมผัสนะครับ นะครับ ประสบการณ์นะครับของหลวงพ่อ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยหนึ่งนะฮะเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่ารูปเหมือนหลวงพ่อโสธร นะครับนะครับแปดริ้วฉะเชิงเทรากับสองเป็นรุ่นที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมตำรวจณสมัยนั้นเนี่ยจัดสร้างนะครับ ก็ได้เรียกว่าเรียกได้ว่าสองพลังเลยนะครับสองพลังเลยนะครับ ใครที่ศรัทธาหลวงพ่อโสธรโสธรนะก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าว่าไปขออะไรไปบนบานอะไรก็มักจะสมหวังนะครับนะครับนี่นะฮะโอเคนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำนะครับการดูนะครับพระให้พี่ๆเบื้องต้น เพราะว่ามี เอฟ ซี ถามมานะครับ ก็เลยนะครับนึกขึ้นได้นะก็บอกผ่านคลิปนี้ไปเลยนะฮะว่าการดูพระเนี่ยนะครับรุ่นนี้ดูองค์ประกอบโดยรวมเป็นสำคัญนะครับ จุดที่ไว้สำหรับจ่ายเงินนะครับ หลักๆนะครับ การต่อโค้ด นะครับ การต่อโค้ดนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่สำคัญ นะครับ แล้วก็น้ำหนักพระ นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ ยอดซับตอนนี้ก็ทะลุ เจ็ดพัน เรียบร้อยแล้วนะ ผมยังจำได้นับตั้งแต่ยอดซับแรกนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยววันข้างหน้านะเผื่อผมจะมีทำคลิปอย่างอื่นนะ เดี๋ยวยอดซับนะครับ ก็หวังว่าจะเพิ่มขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามกันมานะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับนะครับ เพื่อให้ผมรู้นิดนึงว่าโอเคนะครับ ยังติดตามกันอยู่นะ ยังดูอยู่นะครับนะครับ จะได้มีกำลังใจนะทำคลิปดีๆนะครับ ที่เกี่ยวกับพระเครื่องพระบูชานะครับ หรือพระเอ่อคณาจารย์อื่นๆนะครับ ออกมาให้พี่ๆได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะเข้ามาในวงการนี้ อยากจะศึกษา อยากจะสะสม นะครับ อยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ อยากนะครับ หารายได้เสริมนะครับ ช่องทางนะครับ หรือช่องนี้นะฮะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ให้พี่ๆเข้ามาศึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะเข้ามานะครับ เอฟ ซี นะครับขาประจำอย่าลืมกดไลค์นะเป็นกำลังใจขาจรนะเข้ามาก็ติดตามกันไว้นะครับไม่เสียหายนะครับไม่เป็นพิษเป็นภัยแน่นอนนะครับโอเคนะฮะส่วนใครนะครับที่มีพระหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจแปดสิบปีพระอื่นๆเกจิคณาจารย์เครื่องรางของขลังมีดหมอนะครับ พระเนื้อทองคำพระบูชาอยากปล่อยอยากขายนะครับอยากแลกเปลี่ยนนะครับอยากแบ่งปันให้ผมเช่าติดต่อผ่านไลน์มาได้เลยนะฮะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับนำเบอร์นี้ไปแอดเพื่อนโดยใช้เบอร์นะครับ นะถ่ายรูปชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลัง นะครับถ้ามีเพิ่มเติมก็ผมอาจจะขอไปนะครับก็ส่งเข้ามานะครับถ้าสนใจ นะครับพระที่มีราคานะเดี๋ยวผมติดต่อกลับแต่ท่านใดนะที่ผมอาจจะไม่ได้ติดต่อกลับไม่ได้ทักไปนะครับก็พระท่านอาจจะไม่แท้หรืออาจจะยังไม่ได้มีราคานะครับก็เลยนะครับไม่ได้ทักกลับไปก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะช่องนี้ไม่รับเช็คพระ เก๊แท้ทุกกรณีนะครับไม่รับเช็คราคานะครับพี่ๆท่านใดนะครับอยากขายนะครับจริงๆติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนมีราคาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นะฮะนะครับไม่ได้ซื้อขายกันนะฮะแล้วก็จะมีปัญหากันนะครับการเช็ค เก๊แท้เนี่ยมันมีประเด็นเยอะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ติดตามกันมานะครับไปแล้วครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสนะฮะผมอาจจะไปได้เช่าพระพี่ๆนะครับถึงหน้าบ้านพี่เลยแล้วกันนะฮะไปแล้วครับสวัสดีครับ